<coughs> สบายดีพ่อพี่น้องเนาะ สบายดี บรรยากาศแดดๆ เนาะ มื้อนี้กะอยู่ป่าอยู่ดงอีกแล้วเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าเฮากักโตได้ 2-3 มื้อแล้วเนาะ หลังจากที่ตกอกตกใจมาหลายมื้อแล้ว <laughs> กินข้าวก็บ่แซ่บ นอนก็บ่หลับ <laughs> ย้านติดโควิดแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปสวนน้ำมื้อเดียวโลดคิดอุกคิดอั่งอยู่ เขาบอกว่านครไกรสอนว่าเสร็จว่า บ่ตายก็ยังมื้อนี้ ตอนนี้ก็อยู่ดงเนาะ มาหากักโต อยู่แถวป่าแถวดง เขาเจ้าเนรเทศออกจากบ้านว่าไปอีก ตอนนี้ก็นั่งอยู่ฮ่มต้นหมากแงวเนาะ นั่งอยู่ซื่อๆ เซาเมื่อยพ่อพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปเบิ่งหมากยางอีก มากับหลายคนเนาะ เต็มรถไถ แต่ว่าเอื้อยกับพี่อ้ายไปเอาหมากแงวเนาะ เฮาน่ะนั่งเฝ้าอีกต้นหนึ่ง เป็นจั่งใด แซ่บ อันนี้ก็ผู้กินส้มเนาะพ่อพี่น้อง แม่น้องบุ๊กหั้นเนาะ
เบิดสองขวด
แต่ไกลหันน่ะบ่ฮู้ไปทางใดแล้ว อันนี้ก็คือเสี่ยแก้วแล้วนะ โควิดใหญ่คือกันนี่ก็ได้
ย้านโควิด
บ่าวบัว <laughs> แลคนโสดเฮาบ่ย้านหยังดอก ขายก็บ่ออก แล้วก็ย้านโควิดนี่แหละ ยังบ่ทันได้ขายออกซ้ำ ยังบ่มีคนซื้อซ้ำเนาะ นี่ก็คือหมากแงวของเรานะ แต่มันมืดเนาะ เห็นอยู่บ่พ่อพี่น้อง เห็นบ่ แดงจึ่งขึ่งเลย ตอนนี้ก็อยู่กกอยู่เหล่าของไผก็บ่ฮู้เนาะ แต่ก็ว่า ขอเนาะ ขอแต่แบบว่าขอบ่เห็นผู้เจ้าเด้ <laughs> แบบถ้าเห็นผู้เจ้าก็ขอ ถ้าบ่เห็นก็ขอทั้งต้นเลย ขอในต้นหั้นแหละ ขอในเด้อ ขึ้นเลย เทคนิคของเฮาเนาะ สูตรของเฮาก็แนวนี้แหละ นี่ก็เอาลงมาแหน่แหละเนาะ ต้นนี้บ่หวานปานใด ส้มๆ น้อยหนึ่ง น้อยหนึ่งอะลี
แมงก็มันขี้สูดมัน
แมงขี้ฉอ มันฉอเป็น
หิวดิ เฮ้ย
เฮ้ย
มันมาใช่วะ
เฮ้ย ขี้เข็บ
อ๋อ เลี้ยวไต่แขนเฮา
เออ ขี้เข็บอะลี ใช่เลยบัว
มาแต่เช้า
ปาโธ่
ต้นไม้
อ้าโธ่ ตกใจเบิด เลขขี้เข็บกะคัก ตัวเด็ดๆ เลย
อ๋อ มันตกลงมาบ่ หรือมันอยู่ในนี่
จักแล้ว ขี้เข็บอะลีสะนาง ถ้ากับขี้เข็บตอดกินอีกพ่อพี่น้องเลย
พี่ เงาขาวพี่
ตัวบักยาวๆ หนึ่ง เอามาเบิ่งดู บัวเราบ่เสือน ลงไปเบิ่งดู ลงไปเขี่ยแล้วเบิ่งดู มันไปฉันจะมันไปทางใดบ่เห็น เราก็นั่งรอนะ บรรยากาศดีดี
บอกให้ซอยกันแม่น
เมื่อย ดกอยู่มังแงวค่ะ
อยากเข้าฉันดอก
มันมืดเนาะ นี่นะคะ
แม่เราบอก
ให้ดูไกลๆ นะคะ
แม่เฒ่านั่นน่ะ
ว้าย บ่แจ้งซำกล้องก็ได้
นี่น่ะ ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่
นี่ก็คือเสี่ยเหลิมของเรานะ เสี่ยเหลิมสิพาไปนะ เหลิม
สบายดีป้าลุง
เสียงดังฟังชัด เด็กมันได้เรื่องนะ เด็กมันนี่
เจ้าต้นนะ
เราจะทำตามสัญญา ทางใดเหลิม อู้ บ้านเฮาเอิ้นหมากไผ่นะ บ่ฮู้ว่าบ้านอื่นเขาเอิ้นหมากหยัง แต่บ้านเฮาเอิ้นหมากไผ่ กำลังสิสุกเนาะ หวานต้นนี้ แซ่บ ซิมแล้วเรียบร้อย นี่เฮาก็สิขึ้นแล้วเนาะ
สาวจินดาสิขึ้นกกแงว พ่อแม่พี่น้อง
มันยังแหลบๆ อยู่เลย ป้ายหามันอยู่เนาะ
อ้าว ขึ้นได้เด้อ
ขึ้นได้เหลิม เฮ้ย ขึ้นเป็น
เซียน เซียนก็ขึ้นได้
เราจะรอดไหมทุกคน
โอ้ จะไปขี่ทางลงอะไร
ถึงหาตำแหน่งที่ตั้ง
อย่าแต่ขึ้นบ่ได้เด้อ
สงสัยว่า
วับ นี่เขาติดลงสองพัวสามพัว
ปักเป็นเลยเหลิม ยอมแพ้ปะวะ เจ็บ เจ็บก็
ถือว่าเขาสิเจ็บมือบ่ครัวเขาก็ขึ้นได้
ห่าน บ่เกินความพยายามเนาะ ฮอดสถานที่แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เต็มถุงแล้วเรียบร้อย บ่ได้ดื้อดอก มันจำเป็นที่ต้องขึ้น หวานฉ่ำคือหยัง
หวานจน
หวาน ต้นนี้นะหวาน แถวนี้มีมะแงวเยอะ ความรู้สึกจะเนาะเป็นอะไรตอนนี้
โอ้ย เมื่อยหลาย โอ้ย
เป็นอะไร ถอดเสื้อแล้ว
เกือบตายเนาะ
บ่ตายเนาะ
อุกใจ เมื่อยแฮงอีหลี
โควิด มึงบ่ย่านตายบ่บัว
เมื่อยแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย
มึงนั่นได้ไหมแฮง
คันย่างมาก็ยังเกือบบ่ฮอดรถเลย
เป็นโรคอัน อ่านเบิ่งขออันอิหยังเกาะ
บาโบมีไทย
อ่านเบิ่งอัน อิหยังก็อัน สั้นอันอิหยังก็บัวเคินนะ
ฮะ
เฮ้ย
ลักษณะคนติดเชื้อ
เออลักษณะคนติดเชื้อบ่เมื่อยก็เมื่อย บ่ปวดหัวอ่านว่าปวดหัวก็ปวดหัวโลด บ่เจ็บคอก็คือรู้สึกเจ็บคอโลดเป็นวินก็คือว่ารู้สึกเป็นวินโลด แห้งกระเต็กอันนี้นะบ่ไปอ่านกินข้าวบ่แซ่บก็คือว่ากินข้าวบ่แซ่บโลด
เฮ้ยบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว กินข้าวก็บ่แซ่บนอนก็บ่หลับคิดนำมันเรื่องโควิด
คิดแล้วไปสุรินทร์สุกว่ะ สุรินทร์สุกเมื่อเดียวเอ็ดสิน โอเคนะครับ เราก็ยังไม่ได้กินข้าวนะ
ไต่ยังไปไไต่บ่ไต่อยู่ทอกงานของแงวคนงานแล้วอื่นนะซ้ำนั่นนะโอ้ยบ่ได้อยู่
ผู้เบิด สภาพเบิดทิเบิดแดน เบิด เบิดสภาพเนาะ
แจ้งเห็ดแจ้ง
โอ้
แจ้งซี่เลย
มีงานของแงว
อิงพอทิพอแดน
เมื่อย
บ่ไหว
เบิดไหลเบิดสภาพ
บ่ไหว
มันสิบ่อยู่
เดี๋ยวจองงาน
จะกินน้ำอยากกินน้ำสังคำสมิงเนี่ยเนาะสนาง
ไอ้แก้วเจ้ามันบนจีไง
บักบุกมันคือบ่เมื่อยมึงเบิ่งมันจักโดดมันจักเด็กมันจักเต้น
โอ้คนกำลังแข็งแรงเฮาไปช้างเฒ่าเลย
บัดโบแกงเนี่ย
เด็กน้อยขึ้นใหม่กำลังแข็งแรง
แม่พอร้อยสิโตนึงอะฮะ มันสูงใด โอ้ยอันจะคนลงมา
งานนี่ได้สูงบ่
สูง งานนี่นะจำงาน
เอองานนั่นแหละบ่มันบ่รีดอกลงรถ
มึงหมั่นใจ
มั่นใจคะแนนงานมาแงวนะเชิญ คะแนนบ่ลีโลเชิญมันจะไปหัก
ตั้งแต่แม่งานน้อยๆนี่ก็ยังบ่ขาด
เหนียวใด
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถแล้วพอลอยลงมาพอลอยติดไปบ่ได้เอาได้
งามมังงี้อยู่นี่อยู่
ภาวะว่ามันเหนียวนะ
บก
เหนียว
บกเมื่อยบ่
ก็มั่นใจแล้วนะงานแงวนะ
บ่
บ่เมื่อย
กูไปให้ยืน
เป็นคือเมื่อยซะ
ลอย
ถามลูกพี่ตัวได้เป็นอะไรสิเบิดแล้ว
เหนื่อยแห้ง
ไปบุกลงมา
บอกว่าสิ
เลย
ถอน
เปิ้น
ไพ่เบิด
ว่ามันบ่เหนียวบ่เหนียวมันแข็งอยู่ง่ายกว่า
เบิดแน่
กินน้ำเย็นๆเนี่ย
เหนื่อยแห้งอะไร
งานหลักมาแงว ทีมงานหลักมาแงว อันนี้วันอปูวันอานี่นะ
เหนื่อยแห้งเลย
ก็
จะเป็น
โควิด
ลงที่งานหามันเจ้ากูยังบ่ได้ชุด
ลมหายใจอยู่เนาะ
บุก
เลย
เนาะ
บ่ยันติดโควิดบ่
เยี่ยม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 ถูกต้อง
เงียบเงียบนี่ เออสองนิ้วโลดเสียเหลิมพอ แจ็คถ่าดูบุก
ทีนี้เป็นพวกงานของไพ่นะฮักแล้วใส่ลงมาเนี่ย
ว่าโทษเก๊กถ่ายอย่างดีเลย
ฮักก็มีแหง
เราก็สิกลับบ้านแล้วนะ
ฟังเพลงไอ้แก้วฟังน้ำ
ที่
มึงเห็นยังไง
มา
อย่าเฮ็ด
นี่ในสิ่งเขาก็ยังว่าไป
เนี่ยนั่นแหละแก้มันนะ เออ
ไอ้ไพ่ว่าเอามาย่างมากินในเด้อว่ะ
มันบ่ฮอดแล้วจ้ะ
กับอิสราเอลแอฟริกาใต้แอฟริกาเหนือกับอังกฤษ
กลับก่อน กลับก่อนพี่น้อง
ไม่เล่นชุดเจ้าแล้วมันจะเชลีลา มันก็เพลงก่อนแล้ว
อะไรเลยมึงเคยเห็นคืออันน่ะดากมึงสิรู้ลองหันเลยฮะ
อย่ามันน่าไม่รู้ไม่ต้องอะไรต้องเออ
ต้นยางใบมันเหลืองเลยเนาะสนาง
ก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวแผล
เอา ต้นมันละนะยะใบมันสิโลนแล้วมันสิเตรียมเนาะ
ไผก็เฮ็ดคือติดโควิดนี่ ซื่อๆ อยู่บ่ปากบ่ติง โอ้ย มันยังหลัด
ตาย
มึงอยากแฮงอะลิติบัว อยากอยู่ อยากอยู่ หากอดเอา
ว่ามันเข่งนะ บูที่คุงเปะ
มึงก็อยากอยู่บ่เริ่มเขานะ
บ่ปานใด
บ่ปานใด เออ ดีมึง บ่อยากกินน้ำ ไผบอกอยู่กินน้ำเบิดปะ
เอาก็กิน
ไปสิแดกน้ำเย็นคักเนาะ มีแฮง
ไปเมือแล้วน้ำเย็นบ่มีจะกวดแล้วตายห่าอีกแล้ว
มีแฮงยาวเลยแล้วก็ไปกินน้ำเย็น
ตายอีกแล้วเนาะ น้ำเย็นบ่มี เพราะว่า
เห็นแต่อยู่ห้างนะ ไปหาหมุนโลกกระทังน้ำแข็งนะเจ้า
โอ้ย เขาเจ้าหนีไปเลยเนาะ
เขาบ่กล้าซนเนาะ เขาก็ย่านหลบกระเพงอยู่
อำลาพาจากเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะ กดกระดิ่งนำ ไปแล้ว สบายดี
ก็ว่าไปงาน